สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้จะพายายสมควรไปเที่ยวไหน ต้องรอติดตามนะคะ เดี๋ยวมาดูยายสมควรแต่งตัวเสร็จหรือยัง แต่งตัวตั้งแต่ อืม นานแล้วสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปดู <laughs> อ้าว แต่งตัวยังสี่เหรอบอบานนี่ป้าดไหนข้างใน ไหนดูเสื้อข้างในสิ
โอ้ยเบิ่งแต่ข้างในบ่ข้างในบ่ทันเบิ่ง
โอ้ทางในยังไม่ทันเบิงป้าเจ้าคือสมาใส่หมวกเท่เลย
ก็คนวัยรุ่นเนาะ
<laughs> วัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นเหลือหน่อย
มันอุ่นเนาะ มันอัน
แม่นมันเย็นหัว
มันเย็นหัวแล้วว่ามัน มันอุ่น ใส่แล้วมันอุ่น
เบิ่งซ้ำนั่นบ่เสือ
เอากระเบื้องซ้ำนั่นตัว บื้ออยากให้เบื้องซ้ำใดอีกสันนะ
นั่นแหละ
อ่า
ถ้าเคลียร์ขี้หู
<laughs> เอากระถารถเนาะ เออ เวลาว่างตอนรอรถไง
ตอนรถ
อืม ช่างก็อ่ะรีวิวบ้านให้หน่อย อืม อืม ช่างก็มาทำลงสีแล้วก็จะเทพื้น ต่อไปบ้านยายก็จะกว้างขึ้นนะคะ นี่บ้านยายก็จะกว้างขึ้น เออ ถ้าใครสนใจช่างนะ ช่างก็มีแต่ช่างหนุ่มๆ <laughs> นี่ก็ จะทำแบบนี้ กั้นห้อง เออ ที่นี่ก็ไว้ลงสี คุณนะ ก๋วยเจ๋งก็เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อแล้ว วันนี้ลูกชายจะไปด้วยนะ วันนี้ลูกชายบังคับลูกชายไปนำ อืม เอ้ยนอนรอ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วนอนรอเลย อันน่ะ สิไป สิไปกินยังก่อนมื้อนี้ จะไปกินอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน
สเต็ก
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เข้า เข้ามาในประตูก่อน จะไปกินอะไรนะ
สเต็ก
สเต็ก มัน มัน มันเป็นจังไดลูกสเต็ก
จ้ะ
เออ
อ้าก็เป็นเนื้อ
มันคือกันกับซี้นดาดบ่
เนื้อมีมีข้าวเหนียว
<laughs> มันเป็นจังได
ก็เป็นเนื้อปิ้ง
อ๋อ ถ้าซื้อมาปิ้งเอาเนี่ยบ่ ถ้ามันไม่มีสเต็กล่ะ
มือ
กับ อ๋อ ดีมาก
เลือกกินแนวอื่นนำ
กินอะไร
จัก
วันนี้จะพาก๋วยเจ๋งกับยายสมควรไปเที่ยว นี่ วันนี้จะพาก๋วยเจ๋งยายสมควรไปเที่ยว เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหน ต้องรอติดตามนะคะว่าสิพาลูกชายลูกชายไปเที่ยวไสมื้อนี้คุณน่ะยายสมควรยอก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 แล้วค่ะเว้ยแกออกกำลังกายทุกเช้านะนี่รอรอดูว่าจะพาไปเที่ยวไหนเอาไปรอกันข้างนอกก่อนถาเบิ้งลูกอ่ะมีตัวเลือกไหมลูกถ้าถ้าไม่มีสเต็กกินอะไรนะ
ไม่รู้
นี่คือบ่ออกโอ้ยสงสัยสิได้มากินข้าวอยู่เฮือนแต่บ่มีสเต็กป้าเจ้าคือเป็นสิวหลายเถอะลูกหล่ะแต่มันก็แห้งแล้วนะเริ่มแห้งแล้วเออนี่เอ้าเดี๋ยว ยานยานเสียงดัง
ย่านเสียงดัง
เอากินข้าวสิมันอิ่มเหรอฝน
มันอิ่มไม่มีอะไรกินอยู่
เอามันคือมันคือมีกินสะมาเร็ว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 กินข้าวเร็วกินข้าวเร็วนี่อืมโอ้มันต้องมีคนเฝ้าเอาผสมปลาทูนะเนี่ยนี่นี่ก็กินปลาทูปลาในห้องนี้มีแต่กินปลาทูวะในห้องนี้กินปลาทูเบิดเศร้าห้าอ่ามันเบิดอายุเลยได้มื้อนี้เศร้าหกแล้วลูกเออนมหมดอายุแล้วก็เจ๊งเหลือเยอะไหม
เดี๋ยวหน่อยนึง
อ๋อ <laughs> เพลวะ
ไปซื้อนมพุ่มเบิดมายุมาอาย
ก๋วยเจ๋งบอกว่าแม่ซื้อนมใกล้จะหมดอายุมาให้ไม่ใช่นะแม่ตอบมาสิว่าแม่ซื้อมากี่วันแล้ว
สี่
สี่วันแล้วทำไมก๋วยเจ๋งกินไม่หมดหนึ่งลิตร
โอ้สี่ตั้งสี่มือหนึ่ง
ต้องรีบกินรีบกินนมแล้วก็เอามาอะไรนะเขาเขากินใส่อะไรนะซีเรียลเหรอนมใส่ซีเรียลนะคะอันเพิ่นก็บอกว่าซื้อมาให้ข่อยกินแน่ว่าซั่นข่อยซื้อมาแล้วก็บ่กินจักเทื่อเนาะ
กินไอ้กินสู้มือ
วันนี้กินได้ยังอะ
ยังแล้วมันนี้วันที่สิบหกเหรอ
<laughs> แม่ลูกคุยกัน เป็นไงชอบไหมไปอาบน้ำอุ่นเมื่อวานนี้ อืม เมื่อวานนี้ก็เจ๋งขึ้นไปอาบน้ำอุ่นที่บ้าน ย่ามมื้อแรกมาแมนบอกสี่ร้อยร้อยขึ้นไปอาบน้ำอุ่น <laughs> เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้าฝน เดี๋ยวให้น้าฝนซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ที่นี่ รวมกัน เดี๋ยวรวมเอาตังรวมกันแล้วไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วเอามาไว้ที่นี่ ธรรมดาอาบน้ำทีละหนึ่งชั่วโมงนะก๋วยเจ๋งอาบน้ำวันครั้งรอบละหนึ่งชั่วโมง ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันสิบ่สองชั่วโมงหุ่นบ่พี่น้อง เนาะ อันเล่นอยู่หัน เล่นสบู่นี่สบู่เป็นก้อนมันก็ปั้นเล่นเออมันก็ซี่หู้เล่นอยู่ เออ เดี๋ยวรอดูว่ายายสมควรไปวิ่งถึงไหนแล้ว ตามไปดูค่ะ
มาถ่ายไปนะ
หาอะไร ไปเดินออกกำลังกายมาแล้ว ก็กินกล้วยมันย่อยเหรอยาย <laughs> ป๊าด อ้าวผู้ใดเอาเสือกำนันมาออก มาไว้ทางนอกเลย
เออคิดว่าสิใส่เสื้อกำนันเนี่ยไปอยู่
นี่ อ๋อ คิดว่าสิใส่กับเสือกำนันแต่ว่ามันทางหนาว โอ้ นี่ จะเอาของไปฝาก มีตะกร้า
อืม อืมต่อกัน แพงเหรอ
อุดหนุน อุดหนุนยายด้วยไง
อ๋อ
อุดหนุนยายด้วย ซื้อตะกร้าไปฝาก
โอ้ยกล้วยมันแจกดีไว้สิป้อนปาดป้อนบาทอยู่มื้ออื่นมันบ่แม่นกล้วยสุกเขียวอันนั้น
อืม
กล้วยหอมมันทั้งตัวนะ
กล้วยหอมคาเวนดิช
อืม
อืม กล้วย คาเวนดิชนะอันนี้ แต่ว่ามันเกิดช่วงหน้าแล้ง
เออ
เกิดช่วงหน้าแล้ง นี่ งามบ่
อ้าว
ถ้าขายนี่นะผลราคาเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
พันสอง
แต่ก่อนห้าร้อยเก้าสิบนะ
เก้าสิบ
ห้าร้อยนะ นี่วันนี้จะเอาไปฝากพี่สาว เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อืม
เครื่องอันเครื่องอันอบนะ
อ่า นี่ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่
เอ้าทำไมถึงจบเร็วจังเลย
คลิปหน้า บ๊ายบาย มันแปดนาทีกว่าเลยเด้เอาตั้งแต่พุ่นแล้วเติมเติมละ
หมอ
บ๊ายบาย รอติดตามค่ะว่าจะไปไหนกันวันนี้